หันธรรมยังธัมมปหังสนสมาทปนาทิวจนะปาทังพนามะเส เอวังสวากขาโตภิกขเวมยาธัมโม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเป็นธรรมอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้ อุตตาโน เป็นธรรมอันทำให้เป็นดุจของความที่หงายแล้ววิวัตโต เป็นธรรมอันทำให้เป็นดุจของปิดที่เปิดแล้วปกาสิโต เป็นธรรมอันเราตถาคตประกาศก้องแล้วชินนะปิโรติโก เป็นมีส่วนขี้ริ้วอันเราตถาคตเสียนออกหมดชิ้นแล้ว เอวังสวากาเตโคภิกขเวมยาธัมเม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อธรรมนี้เป็นธรรมอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้อะลังเอวา ย่อมเป็นการสมควรแล้วนั่นเทียวสัทธาปภชิเตนะกุลปุเตนะวิริยังอารัภิตุงที่กุลบุตรผู้บวชแล้วด้วยศรัทธา จะพึงปรารภการกระทำความเพียร กามังตาโจจะนาหารุจะอัตถิจะอาวาสิสตุ ด้วยการอธิษฐานจิตว่า แม้หนังเอ็นกระดูกเท่านั้นจักเหลืออยู่สะลิเลอุปัสสุสตุมังสโลหิตัง เนื้อและเลือดในสรีระนี้จะเหียดแห้งไปก็ตามที ยันตังปุริสธาเมนะปุริสวิริเยนะปุริสปรกัมเมนะปัตตพัง อันบุคคลจะ รู้ถึงได้ด้วยกำลังด้วยความเพียร ความบากบั่นของบุรุษนะตังอัปปปุนิตวาปุริสัสสะวิริยัสสะสัทธานังภวิสติติ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้วจากหยุดความเพียรของบุรุษเสียเป็นไม่มี ดังนี้ทุกขังภิกขเวกุสิโตวิหารติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนผู้เกลียดค้านย่อมอยู่เป็นทุกข์โวกินโนปาปะเกหิอกุสเลหิธัมเมหิ ละคนอยู่ด้วยอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายด้วย มหันตัญจะสัทธัตถังปริหาเปติ ย่อมทำประโยชน์อันใหญ่หลวงของตนให้เสื่อมด้วย อารัฐวิริโยจะโคภิกขเวสุขังวิหารติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วย่อมอยู่เป็นสุขปะวิวิโตปาปะเกหิอกุศเลหิธัมเมหิ สงัดแล้วจากอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายด้วย มหันตัญจะสัทธัตถังปริปุเรติ ย่อมทำประโยชน์อันใหญ่หลวงของตนให้บริบูรณ์ด้วย นะภิกขเวหิเนนะอาคัสสะปฏิโหติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลวย่อมมีไม่ได้เลยอาเคนะจาโคอาคัสสะปฏิโหติ แต่การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลิศย่อมมีได้แล มันดะเปยะมิทังภิกขเวพรหมจริยัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้น่าดื่มเหมือนบรรดายอดโอชาแห่งโครส สัทธาสัมมุขีภูโต ทั้งพระศาสดาก็อยู่ณที่เฉพาะหน้านี้แล้วตัสมาติหะภิกขเววิริยังอารัพทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นเธอทั้งหลายจงปรารภความเพียรเถิด อัปปัตตัสสะปัตติยา เพื่อการบรรลุถึงธรรมอันยังไม่บรรลุ อาณาธิขาตัสสะอาธิกัมมายา เพื่อการถึงทัพถึงธรรมอันยังไม่ถึงทัพ อาสัจฉิกาตัสสะสัจฉิกิริยายา ทำให้แจ้งซึ่งธรรมอันยังไม่ได้ทำให้แจ้งเอวังโนอายังอัมหากังปภัชชา เมื่อเป็นอย่างนี้บรรพชานี้ของเราทั้งหลายอวังกตาอวัญชาภาวิสติ จักเป็นบรรพชาไม่ต่ำทรามจักไม่เป็นหมันเปล่าสัพพราสอุทรยามแต่จักเป็นบรรพชาที่มีผลเป็นบรรพชาที่มีกำไร เยสังมายาปริพุนชามา จีวรบินดาปาตะเสนาสนะคิลานะปัจจยะเพสัสสะปริคารังพวกเราทั้งหลายบริโภคจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัช ของชนทั้งหลายเหล่าใด เตสังเตการาอัมเมสุการกระทำนั่นนั่นของเรา เหล่านั้นในเราทั้งหลายมหัพภราภวิสันติมหานิสังสาติ จักเป็นการกระทำมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ดังนี้เอวังหิโวภิกขเวสิกขิตพังดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอทั้งหลายพึงทำความสำเนียกอย่างนี้แล อักตัดทั้งวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนาดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์แห่งตนก็ตามอะละเมวะอัปปมาเทนะสัมปาเทตุงก็ควรแล้วนั้นเที่ยวเพื่อยังประโยชน์แห่งตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทปะรัตถังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์แห่งชนเหล่าอื่นก็ตามอะละเมวะอัปปมาเทนะสัมปาเทตุงก็ควรแล้วนั่นเที่ยวเพื่อยังประโยชน์แห่งชนเหล่าอื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท อุภยาทังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหรือว่าเมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายก็ตามอะละเมวะอัปปมาเทนะสัมปาเทตุง นั้นเทียวเพื่อยังประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายนั้นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทอิติ ดังนี้แล อ้าวเปิดมาที่127อารักขกัมมัฏฐาน หันธรรมยังอารักขกัมมัฏฐานคาทายโยพนามาเสม พุทธานุสติเมตตาจาอสุภมรณสติ อิจิมาจตุลาลักขากาตภาจาวิปัสสนา กัมมัฏฐานทั้งสี่นี้คือพุทธานุสติ การละลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าเมตตา การปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขอสุภามการพิจารณากายให้เห็นเป็นของไม่งาม มรณสติ การละลึกถึงความตายการปฏิบัติภาวนาทั้งสี่นี้ชื่อว่าอารักขกัมมัฏฐานและวิปัสสนาอันพึงบำเพ็ญ วิสุทธธรรมสันตาโนอนุตตรายโพธิยาม โยคะโตจะปะโพธาจะพุทโธพุทโธติยายเต พระพุทธเจ้าทรงมีพระทัยที่บริบูรณ์ด้วยพระธรรมอันบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีพระปัญญาตรัสรู้ธรรมอันยอดเยี่ยมทรงชักนำสั่งสอนหมู่มนุษย์ให้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนรานรติรัชชานาเพทาสัตตาสุเขสิโน สัพเพปิสุขิโนโหนตุสุขิตัตตาจากเขมิโน สัตว์ทั้งหลายทั้งมนุษย์อมนุษย์และดิรัจฉานต่างเป็นผู้แสวงหาความสุขด้วยกันทั้งนั้นขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความสุขและเป็นผู้มีความเบิกบานพอถึงซึ่งความสุขนั้นเถิดเกสะโลมาทิชวานังอายเมวะสมุสยโยมกายโยสัพโพปิเชคุโชวันนาทิโตปฏิกุโล กายนี้แล เป็นที่รวมแห่งซากศพ มีผมขนเป็นต้นซึ่งล้วนแต่เป็นของน่าเบื่อหน่ายเป็นของปฏิกูลโดยมีสีและกลิ่นอันน่าเกลียดเป็นต้นชีวิตตินทาริยุปัจเฉทะสังฆาตะมรณังสิยามสัพเพสังปีทะปานีนังตันหิทุวังนะชีวิตังความตายคือความแตกสลายแห่งชีวิต จะมีแก่สัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกนี้ เพราะว่าความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตความเป็นอยู่เป็นของไม่เที่ยงดังนี้แล หันธรรมยังเมตตาเอกาทัสสานิสังสคาทายโยพนามะเสม เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยามดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อาเสวิตายาภาวิตายา อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้วพหุลีกตายาญาณิกตายา ทำให้มากคือชำนาญให้เป็นยวดยานของใจ วัตถุกตายาอนุทิตายา ทำให้เป็นที่อยู่ของใจ ตั้งไว้เป็นนิจปริจิตายาสุสมารัตายา อันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญดีแล้ว เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขามย่อมมีอานิสงส์11ประการกะตะเมเอกาทัสสาม อะ สุขังสุปฏิมคือผู้เจริญเมตตาจิตนั้น หลับอยู่ก็เป็นสุขสบายสุขังปฏิพุนชติ ตื่นขึ้นก็เป็นสุขสบายนะปาปะนังสุปินังปัสสติ ไม่ฝันลายมนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย อมนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่าอมนุษย์ทั่วไป เทวตารักขันติเทวดาย่อมคุ้มครองรักษา นาสะอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากะมติ ไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดี ย่อมทำอันตรายไม่ได้ ตุวะตังจิตตังสมาธิยติ จิตย่อมเป็นสมาธิได้รวดเร็วมุขวันโนวิปัสสิทติ ผิวหน้าย่อมผ่องใส อสัมมุลโหกาลังกโรติ เป็นผู้ไม่ลุ่มหลงทำการกิริยาตาย อุตตริงอปติวิชันโต พรหมโลกุปะโคโหติ เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกแล เมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้อาเสวิตายาภาวิตายา อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้วพหุลิกตายาญาณิกตายา ทำให้มากคือชำนาญให้เป็นยวดยานของใจ วัตถุกตายาอนุทิตายา ทำให้เป็นที่อยู่ของใจ ตั้งไว้เป็นนิจปริจิตายาสุสมารัตายา อันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญดีแล้วอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขามย่อมมีอานิสงส์11ประการอิติมอย่างนี้แล